สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาลองดูแนวข้อสอบพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมอธิบายก่อนนะครับว่าช่วงปี หกสอง หกสาม นะครับ คือข้อสอบเนี่ยอาจจะถามง่ายๆว่าการจัดซื้อจัดจ้างมีกี่วิธี มีได้แก่วิธีอะไรบ้างนะครับ หรือนี้บังคับใช้เมื่อไหร่นะครับ อันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายไปแล้วครับ ข้อสอบไม่น่าจะถามประมาณนั้นนะครับ ไปกันเลยครับ ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง ข้อใดถูกต้องนะครับ ย้ำย้ำดีๆนะครับ ว่าเวลาไปทำข้อสอบจริง อ่านโจทย์ให้ดีๆนะครับ มีสมาธินะครับ ข้อใดถูกต้องนะครับ ข้อ A ใช้บังคับเฉพาะส่วนราชการที่อยู่ฝ่ายในบริฝ่ายบริหารเท่านั้น ไม่ใช่ครับ พรบแทบจะใช้กับทุกหน่วยงานของรัฐนะครับ และส่วนราชการไม่ได้มีแต่ฝ่ายบริหารเท่านั้นนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงผิดนะครับ ข้อ B ครับ หน่วยงานของรัฐที่มีวงเงินงบประมาณต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทไม่อยู่ภายใต้พรบนี้ ไม่ใช่นะครับ จะทุกวงเงิน ก็คือต้องดำเนินการตามพรบตัวนี้นะครับ ข้อ C ครับ การจัดซื้อจัดจ้างของรัฐวิสาหกิจกับพาณิชย์ กับการพาณิชย์โดยตรงนะครับ ก็คือต้องดำเนินการภายใต้พรบตัวนี้ อันนี้นะครับ อ่านโจทย์ดีๆนะครับ ถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับ จริงๆข้อนี้เกือบถูกแล้วครับ แต่ว่าผิด ผิดตรงที่ว่า แล้วการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐวิสาหกิจกับการพาณิชย์โดยตรงนะครับ ไม่ต้องดำเนินการภายใต้พรบตัวนี้นะครับ ดังนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อ C ครับ การจัดซื้อจัดจ้างที่เกิดจากเงินกู้ระหว่างประเทศ ต้องไม่ต้องดำเนินการตามพรบตัวนี้นะครับ อ่านโจทย์ดีๆนะครับ อ่านโจทย์กับอ่านช้อยดีๆว่าเขาถามว่าอะไรนะครับ ข้อสองครับ อันนี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ จริงๆแล้วผมจะถามว่าข้อใดผิดนะครับ ข้อใดผิดเกี่ยวกับคณะกรรมการนโยบาย ข้อ A ครับ มีรัฐมนตรีช่วยได้รับมอบหมายเป็นประธาน อันนี้ถูกต้องครับ ข้อ B ครับ ปลัดกระทรวงการคลังเป็นกรรมการ อันนี้ก็ถูกครับ ข้อ C มีหน้าที่กำหนดคุณลักษณะเฉพาะ อันนี้น่าจะผิดละ ไม่น่าใช่ ข้อ D มีอำนาจเสนอแนะนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างต่อครม.อันนี้ก็ใช่ครับ ดังนั้นก็กาข้อ C ครับ ข้อสามครับ การจัดซื้อจัดจ้างที่ต้องใช้วิธีคัดเลือกตามพรบต้องมีวงเงินเท่าไหร่ขึ้นไป อันนี้มองเห็นด้วยสายตาต้องตอบให้ได้นะครับ ผมไม่อธิบายนะครับว่าทำไมถึงตอบว่าเกินห้าแสน ข้อสี่ครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่วิธีการจัดซื้อจัดจ้างตามที่กฎหมายกำหนด ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ตามที่กฎหมายกำหนด ตอบข้อนี้ครับ อันนี้อาจจะเป็น อันนี้อธิบายนอกเรื่องนะ ก็คือถ้าเป็นสมัยที่ สองห้าสามห้า อาจจะตอบข้อนี้ได้ครับ หรือว่า พอ กรณีที่เป็นเกี่ยวกับพวก e-market หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะสมัยก่อนอาจจะตอบตรงนี้ได้นะครับ ถ้าแต่ถ้าช้อยมาโจทย์มาอย่างเงี้ย ก็คือข้อนี้ไม่ใช่นะครับ ข้อห้าครับ ข้อใดต่อไปนี้คือหน้าที่หน่วยงานของรัฐเมื่อผู้รับจ้างผิดสัญญานะครับ ข้อ A หน่วยงานของรัฐคืนเงินประกันสัญญาโดยที่ได้โดยที่รับโดยไม่มีการหัก ไม่ใช่นะครับ ข้อ B ผู้รับจ้างชำระค่าปรับตามสัญญาที่ระเบียบกำหนด อันนี้ก็เหมือนจะเกือบถูก ถูก น่าจะถูกครับ น่าจะถูก ข้อ C ผู้รับจ้างชำระเงินตามมูลค่าความเสียหายจริงเท่านั้น อ่านตัวดีๆนะครับ เหมือนจะใช่แต่ผมว่าไม่ใช่ครับ ข้อ D ครับ หน่วยงานของรัฐไม่มีสิทธิ์หักเงินจากประกันสัญญา ข้อนี้ยังไงก็ไม่ใช่ครับ สรุปก็คือเล็งข้อ B กับข้อ C นะครับ มาดูข้อ C ก่อนนะครับ ข้อ C ผู้รับจ้างชำระเงินตามมูลค่าความเสียหายจริงเท่านั้น ข้อนี้เหมือนจะเกือบถูกนะครับ แต่จริงๆแล้วมันผิดตรงที่มีคำว่า ความเสียหายจริงเท่านั้น จริงๆแล้วนะครับ ค่ารับจ้างตามสัญญา ค่าปรับนะครับ ค่าปรับตามสัญญาก็คือ ตามระเบียบก็คือกำหนดได้ครับ ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง ดังนั้นจึงต้องตอบข้อ B นะครับ แต่ว่าภาษาที่ผมเอามาใช้ในการออกข้อสอบเนี่ย มันอาจจะทำให้ท่านสับสนนิดนึงนะครับ เพราะว่าข้อสอบจะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้อหกครับ การจ้างควบคุมงานก่อสร้างใช้เกณฑ์ใดเป็นพิจารณา ถ้าเรื่องการออกแบบและจ้างควบคุมงานก่อสร้างให้ตอบไปที่ เกณฑ์คุณภาพเท่านั้นนะครับ อย่าให้ข้อสอบหลอก ข้อเจ็ดครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการทำสัญญา การลงนามในสัญญาต้องเป็นหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเท่านั้น อันนี้ถูก ข้อ B นะครับ เมื่อมีการแก้ไขสัญญาโดยทำให้วงเงินเพิ่มขึ้น เกินที่ อำนาจของระเบียบกำหนด ต้องมีลงนามในสัญญา ได้แก่ประธานหนึ่งคน กรรมการสองคน ข้อนี้เขียนมาดีมากเลยครับ แต่ว่าผิดครับ ผิดตรงที่ว่า ต้องเป็นผู้มีอำนาจเหนือชั้นขึ้นไปหนึ่งชั้นนะครับ ถึงจะลงนามได้ ส่วนข้อ C นะครับ ข้อ C ข้อตกลงเป็นหนังสือที่ใช้ในหน่วยงานของรัฐไม่ต้องวางเงินประกัน อันนี้ถูกต้องแล้วครับ เขาเป็นข้อตกลงเป็นหนังสือไม่ต้องวางเงินประกัน ข้อ D ต้องดำเนินการตามรูปแบบสัญญาที่กำหนด อันนี้ก็ถือว่าใช่แล้วครับ หมายถึงว่า สิบห้า สัญญาตามแบบที่คณะกรรมการนโยบายกำหนด ข้อ แปด นะครับ ใครมีหน้าที่แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ คือใครครับ คือเป็นหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะครับ ข้อ เก้า ครับ ข้อใดถือว่าเป็นผู้ทิ้งงาน ผู้รับจ้างไม่ได้ลงนามในสัญญา เนื่องจากหน่วยงานของรัฐ ไม่ได้รับวงเงินจัดสรรงบประมาณ ผู้รับจ้างไม่ได้ลงนามในสัญญา เนื่องจากหน่วยงานของรัฐไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณ ถูกแล้ว ผู้รับจ้างส่งมอบล่าช้าจนเกิดความเสียหายเป็นร้อยละห้า ไม่ได้ครับ อันนี้ต้องเสียหายเกินร้อยละสิบ ดังนั้นจะตอบข้อนี้ไม่ได้นะครับ ข้อ สี่ คู่สัญญาได้รับจ้างช่วงแต่หน่วยงานของรัฐได้รับอนุญาตแล้ว และปฏิบัติตามเงื่อนไขของสัญญา อันนี้จริงๆแล้วข้อนี้ผมเขียนมาให้ถูกต้องนะครับ คือข้อสอบใจดีครับ บอกว่าอนุญาตได้รับการจ้างช่วงแล้ว แล้วก็ปฏิบัติตามสัญญาก็คือถือว่าถูกต้องแล้วครับ ไม่ได้เป็นผู้ทิ้งงาน ผู้รับจ้างได้รับการคัดเลือกแล้วแต่ไม่มาปฏิบัติงาน อันนี้ก็ถือว่าถูก อ่ะงั้นก็แสดงว่ามีลังเลสองข้อก็คือข้อ A กับข้อ D ใช่ไหมครับ มาดูข้อ A นะครับ ผู้รับจ้างไม่ได้ลงนามในสัญญา เนื่องจากหน่วยงานของรัฐไม่ได้รับวงเงินจัดสรรงบประมาณ ข้อนี้ผมก็โดนหลอกครับ วินาทีแรกผมก็คิดว่าใช่ ก็ถูกแล้ว แต่จริงๆแล้วอะไรครับ จริงๆแล้วคือ ผู้รับจ้างไม่ได้ลงนามในสัญญาเพราะว่าอะไรครับ ก็เพราะว่าหน่วยงานของรัฐไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณครับ ในกรณีนี้ผู้สัญญาจะไม่สามารถฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐได้นะครับ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องของการทิ้งงานนะครับ คือข้อความในช้อยเนี่ยที่ผมหลงว่าถูกแล้วก็คือข้อความมันถูกแล้วครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ถามเรื่องข้อใดได้รับยกเว้น ไม่ให้การเป็นผู้ทิ้งงาน หรือว่าข้อใดได้รับยกเว้นว่าไม่มีการฟ้องร้องค่าเสียหายใช่ไหมครับ แต่โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นผู้ทิ้งงาน ดังนั้นการที่หน่วยงานของรัฐไม่ได้รับจัดสรรวงเงินงบประมาณ ผู้รับจ้างจะมากล่าวหาว่า เป็นผู้ทิ้งงานหรือหน่วยงานของรัฐจะมากล่าวหา ว่าผู้รับจ้างเป็นผู้ทิ้งงานไม่ได้นะครับ ดังนั้นข้อนี้ ตอบข้อดีครับ เวลาท่านเจอข้อสอบนะครับ ใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ อ่านโจทย์ดีๆครับ ข้อสิบครับ ข้อใดกล่าวผิดเกี่ยวกับการงดลดค่าปรับ พายุเกิดพายุฝนสร้างความเสียหายในหน่วยงานของรัฐ ในการก่อสร้างทาง อันนี้ก็ถูกแล้ว หน่วยงานของรัฐส่งมอบพื้นที่ล่าช้า อันนี้ก็ถูกแล้ว ผู้รับจ้างแจ้งว่าตัวแทนผลิตสินค้าไม่ผลิตสินค้ารุ่นที่ต้องการแล้ว จึงขอส่งเป็นรุ่นอื่นแทน ข้อนี้มีเมไม่น่าใช่นะครับ ข้อ ดี เกิดเหตุพฤติการที่คู่สัญญาไม่ต้องรับผิดกฎหมายทางกฎหมาย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C ครับ ข้อสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ข้อนี้อาจจะยากสำหรับผู้ที่สอบข้าราชการมือใหม่ หรือว่าผู้ที่จะสอบเป็นหน่วยงานของรัฐเป็นครั้งแรกนะครับ ถือว่ายาก แต่ว่าข้อนี้สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ มาดูการวิเคราะห์เป็นข้อๆนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับแผนการจัดซื้อจัดจ้างในการประกาศนะครับ ข้อ A นะครับ มาตรา ห้าสิบหก วงเล็บหนึ่ง วงเล็บคอควายนะครับ ไม่ต้องประกาศแผนการจัดซื้อจัดจ้าง ข้อนี้วงเล็บคอควายคืออะไรครับ เหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดหมายล่วงหน้า ไม่ต้องประกาศแผน ถูกต้องแล้วครับ ก็คือไม่ต้องประกาศแผน มาตรา ห้าสิบหก วงเล็บสอง วงเล็บชอช้าง คืออะไรครับ ที่ดิน ที่ดินต้องประกาศแผนไหมครับ ต้องประกาศนะครับ ดังนั้นข้อนี้ผิดครับ ผิดตรงที่ว่าต้องประกาศแผน แต่ช้อยมาบอกว่าไม่ต้องประกาศแผน แต่จริงๆต้องประกาศแผน ดังนั้นผิดครับ ข้อ C ครับ การจ้างที่ปรึกษา มาตรา เจ็ดสิบ วงเล็บสอง วงเล็บกอไก่ วงเล็บกอไก่คืออะไรครับ การที่ได้ประกาศเชิญชวนแล้วไม่ได้ผล คัดเลือกแล้วไม่ได้ผล ก็ให้ใช้วิธีเฉพาะเจาะจง ก็ยังต้องประกาศแผน ประกาศแผนการจัดซื้อจัดจ้างอยู่ครับ วงเล็บ ดี ครับ การจ้างแบบเราควบคุมงาน วิธีคัดเลือกวงเล็บสอง คืออะไรครับ พัสดุที่ซับซ้อน ซับซ้อนมากใช่ไหมครับ ก็ต้องประกาศแผน ดังนั้นจึงตอบข้อ A ครับ ก็คือเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดหมายล่วงหน้าไม่ต้องประกาศแผนครับ ข้อสิบสองนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับบทกำหนดโทษ ข้อ A บอกว่ารับโทษสองในสามของตัวการ ไม่ใช่ครับ ข้อ B ผู้จงใจผู้ใดจงใจจัดซื้อจัดจ้างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย อาจมีต้องโทษจำและโทษปรับ ข้อนี้ก็ก็น่าจะใช่ หน่วยงานของรัฐไม่มีโทษหากเกิดความเสียหายเล็กน้อย อันนี้ไม่ใช่ครับ ผู้เสนอราคาสูงกว่าราคากลางถือว่ามีความผิดอาญา ข้อนี้ไม่ใช่ครับ ดังนั้นจึงตอบข้อ B นะครับ เหตุผลที่ผมสามารถวินิจฉัยได้ว่า ข้อนี้ใช่หรือไม่ใช่นะครับ เกิดจากการที่ฝึกฝน และในพื้นฐานของตัวพรบผมมีพอสมควรแล้วนะครับ ดังนั้น นี่จึงเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมพรบพัสดุถึง เป็นเรื่อง จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย อยู่ที่พื้นฐานของตัวบุคคลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ